โอ้
พ่อเอียงหัวได้พ่อทางนี้ทางนี้
แม่ยกมือไหว้แล้วอะ <laughs> สาธุ99ขอให้ถูกหวย อืมแต่มันเลี้ยวไม่ได้ไงพ่อเจ้าตรงนี้ อืม จอดชมวิว อืม แม่สาธุ99 <laughs> ขอให้ถูกหวย
อุ้ยมีลูกชิ้นด้วย
เอออยากกิน
มีคั่วกลางที่เปรี้ยวเอาไหมหรือว่าเอาเป็นมันจะมีแบบเปรี้ยวก็มีแบบเข้มก็มี จะเป็นคั่วกลางกับคั่วเข้ม
คั่วกลาง
คั่วกลางจะเปรี้ยว
คั่วเข้มก็ได้ค่ะแต่ใส่นมด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะค่ะ อันนี้กาแฟปลูกเองเหรอคะ
กาแฟซื้อมาจากบนเขานี่แหละครับ
อ๋อบนเขาของอะไรคะ
บนทางเขาค้อนี่แหละครับ
อาริอาริปิกา
ทั้งสองอย่างครับ
อาริปิกาอะไรนะอาราบิก้า
อเมริกากับไอ
อะไรอีกอันหนึงนะหนูลืม อารา อาราบิก้ากับอะไรก็ลืม
จะเป็นทั้งสองตัวเลยครับผสมกันไว้
ชื่ออาราบิก้ากับอะไรนะหนูลืม คนขายก็ลืมเนาะ
ครับ เออโรบัสต้าโรบัสต้า
อะ อ่าอ่า
โรบัสต้า
เดี๋ยวมาเอานะคะ
ครับ
พี่กบได้ถ่ายวิดีโอไหมตรงนั้นนะ
ถ่ายถ่ายเยอะเลย
เออ
หลานถ่ายให้
โอ้ยขี้คันขี้คันย่างไป
เอาตามไป ลาดไหม
แม่ จะไปกินพิซซ่าบัวไรเดอร์กินอะไร
พ่อเงินเต็มเลย
เป็นอะไรอ่ะ ใส่เสื้อตัวเก่าอะสิ
สงสัย
ก็บอกว่าให้เปลี่ยนเสื้อ
เสียแต่เมื่อคืนนี้
อืม
จะทำแล้วอร่อยมากเลย เดี๋ยวนี้เอาบ่
อืม ลูกชิ้นกินไหมเอาไหม สองไม้พี่กบเอาลูกชิ้นให้แดนนี่สองไม้ป่ะสอง
พี่แบ่งให้อาเดนนี่กินมั่ง
เอานั่นแหละไปให้แดนนี่กินนะ เอาหมูหนึ่งแล้วก็ไส้กรอกหนึ่งค่ะ เนี่ย
เอา ไม่ใช่
ไส้กรอกอันน้อย เท่าไหร่จ๊ะ
จิ้มไหม
You want dip this? พ่อหิวไหม
มีครับ
มี5 บาทอะ
25 บาทค่ะ
ดีอยู่ในกระเป๋าเนี่ย นี่ Little bag กาแฟได้แล้วมั้งนี่ ไปเบิ่งก่อน อ๋อเหลือแก้วหนึ่ง ขายดีไหมคะ
ไปเรื่อยๆอยู่ครับ
อืม
ขายไปเรื่อย
ได้เนี่ย
มีเขาสูงลอยรอบขอบขัน มีไม้พันนานาอยู่ป่าเขา มีแม่น้ำป่าสักเป็นแนวยาว มีสาวๆมากมายทั้งใจดี
จบแล้วติจบแล้วติ
มันหลายเยอะแต่มันร้องบ่ใครได้
สุดยอดเลย
From when she
ทองใบไหทองคำ ฮะ
From when she little girl.
Yeah.
ไม่เอาไอ้รูป
เนี่ย
ถูกไหมรูปต้นตาลอ่ะก็คือถ่ายข้างบน
พ่อโยนเหรียญ แม่โยนเหรียญ อืม
กำลังเราแล้วเนี่ยลูก
แม่บอกว่า
นี้หยิบไปใส่อียันไหม ไปจับไม้เก่าขึ้นมา
ได้เลขอีหยัง
20
เอาอีกอะ เลขมหัศจรรย์
บ่ได้ไม้เดี๋ยวไม้เก่า
อ๋อได้ไหมเก้า ปิด ถ่ายวิดีโอแม่บ่แม่นรูป <laughs> โอ้สวยจังเลย อุโบสถ
อืม
อืมโอ้อันใหญ่ โอ้งามอีหลีแม่ แม่เมยสวยบ่
มันซื้อถุงนี้เยอะเลยนะ
อืม เหมือนเชียงใหม่เลยนะ ดอกมันสวยดีอ่ะ เออ เคยเห็นที่ประเทศเวียดนาม แต่มันก็มีทั่วไปอะเนาะ งามเนาะ จริงเหรอ ไม่ที่โรงแรมพี่ปูเหมือนจะมีนะตอนนั้นเห็นอยู่ ต้นสาระ เห็นตอนแรกตกใจเหมือนกัน เฮ้ย ต้นอะไรวะ อะไรเงี้ย อันนี้ต้นสาระ ส่วนเราล่ะ
ไร้สาระ
อ๋อ คิดว่าจะมา <laughs> พี่กู
ส่วนเราเราไร้สาระ
แก่ตัวยิ่งเพิ่มเสริมความดี จบใบนี้ว่าประเสริฐเลิศนักเอย
สาธุ
สาธุ
ของน้องเยา
Go.
แม่คือบทสาธุแหละ
สาธุของน้องเยา
สาธุ 99
เออรูปนี้สวยมากฉันถ่ายเอง
เอองาม
ผัดวันผัดเวลาอยู่
Come my
ก็จะมา
ต้นไม้สวย
All together.
หมดโอกาสที่ทำที่สิ่งควรทำ
เอาแม่กินร้อนๆพี่กุ๊กกิน
เหมือนถึงเวลาเรี่ยวแรงก็จะหมดไปเรื่อย
พี่กินเนี่ยอัน stick เขาเรียกว่าอย่าง potato stick
Chicken stick
chicken stick เอาไก่เหรอ
ๆอายุก็มากขึ้นเรื่อยๆอยาก
อ่าฮะ วันนี้กินไก่ stick ปกติกินไก่สด
เอาไหม
เอาส่งมา
มีแม่ด้วย แม่รูปนี้ไปถ่ายแม่สวยไหม พอดีเลยอ่ะหันไปแป๊ะพอดีเลย
นะ
Camera.
เออกองสวย แซ่บปะ
Do you have any chocolate?
Yes.
For clear by there.
This is medium พี่กุ๊บเอาตักให้ครอบครัวเลยจ้ะ
เดี๋ยวฉันขอถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวฉันขออ่าโอเค เอาไปดิ อันนี้อะไรนะไก่ spicy เหรอ อันนี้
เอาแกงแป้งบางให้แดนนี่
เป็นแป้งบาง เดี๋ยว
มันพอกินบ่ฮะ
ครับผม เดี๋ยวแม่เดี๋ยวกูเอาให้อันนี้ของพี่เจ๊เธอ
มันพอกินบ่ฮะ พ่อ
I believe it's good.
ไม่เคยถ่าย
มันพอกินบ่ฮะ
บ่พอติ ถามคนมากคน
วันนี้กินพิซซ่านะคะ ปกติกินอะไร <laughs> หมกถั่วแต้ <laughs> พ่อลองกินเบิ่งดิว่ามันแซ่บเหมือนเส้นขนมเส้นบ่
ปกติกินอะไร
กินมาเลย
ปกติกินอะไร
ไม่มันแซ่บคือพิซซ่าที่ว่าซื้อมาบ่เส้นขนมเส้นน่ะลองกินเบิ่ง
แมงดา
ใส่ไม่ได้ค่ะ
บ่พอก็สั่งไหม
พอแล้วแป้งเท่านั้นอิ่ม
ไม่กินแป้งเลย
เอาไหนลูก
It's not the same every day, it's boring.
เอา
They've been before, not?
No, never been. แม่เคยมายัง
Just done one.
ไม่เคยมา
เอาบ่ปิดติ โอ้เราก็คิดว่าเขาแถมปุ๋ย15ลูกไอ้เราก็คิดว่าอลังการแบบถุงใหญ่ๆถุงน้อยๆติ
They need for eating.
เอาระบบพ่อบ่ปิดติ
ว่า ไม่ยังหรอกบ่ปิดหรอก
ไปได้พอปิดเอง Nobody leaving the temple.
บ้านหนูจะ บ้านหนูจะหลงบ้าน
ฮะ
หนูจะหลงบ้านเพชร
โอ้ปวดขา
มาบ้าน มาเป็นโบก
มาแป๊บเดียว
มาบ้านเพชรมาบ้านเพชรมาทับเพชร มาคุณแดง
หิวข้าวไหมล่ะอะไร
เป็นแดง
ชนแดน
วัดพระ พุทธบาทเป็นแดง กอง อเมซอน
Huh? What?
ครับแล้วก็เดินทางมาถึงยังลานบุญลานใหญ่นะครับของทางวัดพระบาทชนแดนนะครับ พระองค์ที่ทรงในการเนาะมาบูชาดอกไม้เทียนทองเพื่อเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชาสังฆบูชานะครับแด่พระเดชพระคุณพระครูชิตพัชราจารย์นะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเราเนาะ ก็มาร่วมบุญกับทางวัดของเรานะจ๊ะมาร่วมกันเนาะบูรณะปฏิสังขรณ์วัดวาอารามของเราไม่ว่าจะเป็นกองในการนะครับที่ก่อสร้างอยู่เนาะแล้วก็บันไดนะครับโบสถ์เนาะนะครับก็ กำลังชำรุดทรุดโทรมนะครับเราจะบูรณะใหม่นะครับคุณจ๋านะครับก็ยังขาดปัจจัยจึงบอกกล่าวไปยังบรรดาอุบาสกอุบาสิกานะครับศิษยานุศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อทบนะจ๊ะคุณจ๋ามาร่วมด้วยช่วยกันและตอนนี้ก็มีคุณพี่ใจดีคุณแม่ใจบุญของเราจากคุณแม่จ๋านะครับคุณแม่จ๋านะครับได้มาร่วมบุญกับทางวัดของเรามาติดไม้เงินไม้ทองไม้ความดีไม้ความร่ำรวยกับพระเดชพระคุณพระครูชิตพัชราจารย์ของเราอีกคนละหนึ่งไม้จากคุณจ๋าอนุโมทนาสาธุสาธุกลับไปขอมีแต่สิ่งดีๆกลับไปขอมีแต่ความร่ำรวยกลับไปนะครับขอมีเงินทองไหลทองไหลทองไหลมานะครับ
อะไรมีแบงค์20ไหม
ทำอะไรก็ประสบแต่ผลสำเร็จนะครับไม่ว่าจะเป็นอายุวรรณะสุขภาละปฏิภาณธนสารสมบัติจ้ะนะครับขอมีแต่ความสุขขอมีแต่ความเจริญทำมาค้าขายทำสิ่งไหนก็ร่ำรวยร่ำรวยจ้ะ หยิบดอกไม้ธูปเทียนด้านหน้าเลยนะจ๊ะคุณจ๋านะครับหยิบได้เลยนะครับนะครับแล้วก็ไปจุดที่ตะเกียงแก้วนู้นเนาะ <laughs> บอกเขาหน่อยจ้ะคุณจ๋านะครับทำยังไงบอกเขาด้วยนะจ๊ะ <laughs> มิสเตอร์อะไรนะ <laughs>
กล้วยใหม่ๆ
ครับสาธุสาธุจ้ะนะครับยิ้มได้เลยจ้ะคุณแม่จ๋านะครับว่าภควาธัมมังอาราธนานังอุปทกอุปกาลังอิติปิโสภควาสังฆังอาราธนานังอุปทกอุปกาลังอิติปิโสภควาให้ตั้งจิตอธิษฐานนะแม่นะว่าเงินของข้าพเจ้านี้หาได้ด้วยความเหนื่อยยากลำบากนะครับไม่ได้ไปคดไปโกงใครมาเนาะนะครับขอส่งผลที่ตัวข้าพเจ้าและครอบครัวข้าพเจ้านะครับมีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมานะครับคุณแม่จ๋านะครับ เราก็มาร่วมบุญกับทางวัดของเราเนาะนะครับเราก็มาฝากธนาคารบุญกันมาเสริมบุญกันนะครับมาเสริมบารมีนะครับมาเสริมความดีแก่ทางวัดพุทธบาทชนแดนของเรามาร่วมกันบูรณะปฏิสังขรณ์วัดวาอารามจุดธูปที่ตะเกียงแต่คุณแม่จ๋าตะเกียงนู้นนะแม่
อะไร ธูปกับดอกไม้หยิบได้ยังล่ะนี่
ตะเกียงด้านนู้นเนาะนะครับจุดธูปเนาะนะครับแล้วตั้งนะโมด้วยนะจ๊ะคุณจ๋านะครับ
เอาไปจุดตรงตะเกียงนะ ตะเกียง จุดตรงตะเกียงอ่ะแล้วก็ขอพร ว่าตรงที่แม่จุดนะ อะ
จะมาแล้วก็ไปแล้ว
หมากัดไหมเนี่ย อะไรเดินออก มัด อะไร จานหมาติ ไม่กัดหรอกมะ หมาบกัดดอกเดินมา
อะไรอ่ะ ไม่ได้ยินเลย มันเดียวไม่อ่านเดี๋ยว
อ๋อหมามันเห่าทำไม เขตอภัยทาน โอ้ปลาตกง่ายเลย
อาปาก
นั่นอะไรไปให้อาหารไหม
เดี๋ยว
อันนี้เพิ่น
เดี๋ยวนะให้รถ
โอ้พ่อมันหลายคักเลยอะ
พ่ออย่าไปแค่ทุบหัวโอ้มันอาปากกินเลย
ทุบ น่ากลัวมาก
ดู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  โอ้หวานเม็ดนั้น พ่อหลวงพ่อจะโตได้ไปกราบนะ
<laughs> เพิ่นเอาพ่อแล้วถ้ามันใหญ่เพิ่นเอาไปเฮ็ดหยังก็อยู่อย่างเงี้ยบ่
อยู่อย่างนี้นะ
ตัวใหญ่มาก มันก็เยอะมากเลยพ่อ
อยู่เป็นปลาดุกเลยมั้ง
อืม
ลงไปตั้งลงแล้ว